ก็ปลาเต็มตัวนี่คือปลาตะกุกตะกุก
อืม สองคน อั่น แม่รัฐเฮ็ดกางเกงให้ยายสวย ยายสวยก็นั่งเฝ้า แต่ว่าอีกคนหนึ่ง นอนเฝ้า
โอ้ยข่อยก็นอนแล้วข่อยอยากนอนแม่
ออกมาแต่ข้างในเมื่อกี้ก็
ข่อยไปอยู่ธนาคารข่อยก็รับ
ออกมาแต่ข้างในเมื่อกี้ก็นอนเบิ่งโทรทัศน์ ออกมาข้างนอกก็มานอนเฝ้ายายสวย เบิ่งคนป่วย
ขาดบงไม่ได้เลย
เบิ่งคนป่วย นั่งเที่ยงที่ลี่
คนบ่ป่วยเดะ
คนบ่ป่วยนั่งก็บ่ไหว พู้นน่ะ
คนบ่ป่วยนอนเหยียดคิงนิ่ง
อืม อืม
ยายแดงน่ะน้องสาว
อืม ยายสวย อืม สิแบ่ง อั่น กางเกงให้น้อง
แมงมุน
ไปใส่ มื้อนั้นมัธยาซื้อมา
กินเมื่อนั้นเอาให้เราแม่ยายแดง
ห้าตัว
แม่ยายแดงแล้วใส่ดีดีแม่นกางเกงนี่แล้วใส่มาขายของแล้วบ่นุ่งสิ้นจักเที่ยเด้แม่ยายเฒ่าแดง
เอาไปให้สองผืน
แต่ว่าคัน คันเฮ็ดน้อยก็บ่ได้เดะหนิ เลาผู้ใหญ่กว่ายายสวย
เออแล้วมีเอวก็ยังสวย
เลาอ้วนเด้แม่ยายเฒ่าแดง
ล็อตนี้ให้บ่ได้หรอก มีแต่ตัวน้อยน้อย เดี๋ยวไปหาให้จากข้างใน
เดี๋ยวนี้จะได้ของเอา
โอ้ยเขาก็ตัดแตบๆอยู่
เอาสิว่ามันจะเอามือเคลียร์ดิบอกอยู่เลย
เอานะ
โอ้มันน่ากินกระเดียมมันนี้มาบาย นี่ละน่ากินกระเดียมพวกยังไง
รุ่นนี้ยังหนักกระเดี่ยมอยู่ซั้นบ่ บ่แม่นตายด้านเบิดแล้ว
เออเออเอออย่าคมแห้งหลายมันตึกเหลี่ยมไหม
เอาเรื่องทางนี่วะ
อืม ซ่อมกางเกงให้ยายสวย
เสร็จแล้ว
ด้วยภูมิปัญญา ใส่หนังยางนะคะ
จะขาดกูก็เฮ็ดเองเด้อภาษาก็หัวจก
ตายตาย เอา ยางมัดแกง ร้อยใส่กันเหมือน เหมือนที่เราเอาหนังยางร้อยใส่กันแล้วไปเต้นหนังยาง
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้ก็เป็นกางเกง
อันนี้ใหญ่บ่
หัวยืดให้ยายสวย
ไปเบิ่งมัน ผนังใหญ่จังเลย
ใหญ่ก็เขา
โอ้บ่ใหญ่ดอกละพอดีแหละ เออพอดีอยู่
เอาโคตรตีนนี่เป็น
เอา แต่กูอันตกมันเดี๋ยวให้ก็ซ้ำมันเลย
เอาใส่เบิ่งกันน่ะ เอาใส่เบิ่ง
เริ่ม
โอ้ยแต่ว่าล่องใส่สุปืนนี่ก็วิ่งเท่านั้นแหละบาดนี้
<laughs> ยิ้มปุยปุย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัว แปดตัวเอาไปเก็บแล้ว ผู้เฒ่ายามเพิ่นไปวัดเพิ่นก็สิมักใส่กางเกงขาสั้นไว้ข้างในแล้วก็ใส่ผ้าถุงข้างนอก
ซ้อนกัน ไม่ใช่สวยแล้วซ้อนสินว่าเป็นแนวนุ่งสินซ้อนกันแต่นุ่งคนละเทียบัดยังอุ่มลุ่มอยู่
บ่มีผู้ใดเฮ็ดได้คือเลาเดะ
จังไรจังเป็นตาย่างแบบนี้โอ้โอ้
โอ้ยหยังอยู่ดิ
ให้กูเรียนว่ามันก็มันนุ่งสิน
ติยายสวย ยายสวยไปวัดนุ่งซิ่นจักผืน หือ นุ่งจักผืนซิ่นน่ะ
แต่อารมณ์บางมื้อก็สอง
อ๋อ สองผืน มื้อหน้าบัดนี้เฮ็ดกางเกงให้ใหม่แล้วใส่กางเกงข้างในเด้อ แล้วก็ใส่ซิ่นตัวเดียวเด้อ จั่งสิบ่ยาก
บ่ไป
กินก็ไม่ได้พื้นใหญ่ๆบานนี้นุ่งทับรอบโตตัว
บ่ไปวัดติ อืม